เวลาจะดูแลคนที่จะจากไปตอนที่จะ วินาทีสุดท้ายหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย นะต้องให้เขาเนี่ยอยู่ในอารมณ์ดีๆให้เขานึกถึงบุญที่เขาทำทานที่เขาทำเอารูปพระพุทธเจ้าไปให้เขาเห็นหรือไม่ไปกระซิบข้างหูว่าพุทโธพุทโธพุทโธไว้นะ อย่างน้อยๆเนี่ยมีพระพุทธเจ้าหรือเขานึกถึงพุทโธเนี่ยเขาปลอดภัย ในพระศาสนาของเราเนี่ยการที่เราเนี่ยเพียงแค่ยังระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระพุทธรูปที่เราเคยไปกราบ นะหรือเราเนี่ยมีภาพพระพุทธเมตตาที่เราชอบพระพุทธชินราชพระแก้วมรกตมันปรากฏอยู่ในใจเราง่ายๆหรือเราเคยไปทำบุญที่วัดไหนแล้วมันชื่นใจเนี่ยภาพเหล่านั้นเนี่ย จะเป็นภาพที่มาปรากฏ เป็นอุปการะเราตอนอารมณ์สุดท้ายมากเลย แต่เพียงแค่เราไปกระตุ้นว่าพุทโธพุทโธเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยไปนึกถึงกุศลเก่าๆที่เขาทำแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมาเป็นขั้นเป็นตอนแต่โดยหลักการแล้วเนี่ย กรรมหรือเหตุการณ์ที่เราทำตอนใกล้ๆจะตายเนี่ยมันมาส่งผลก่อนนั้นแรกเลยแต่ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้มีไอ้กรรมหนักอย่างเช่นไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำร้ายพระอรหันต์ ถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นเนี่ยเราไม่มีทางห้ามอบายภูมิได้เพราะมันจะมาปรากฏก่อนตอนที่เราจะขาดใจใครที่เคยฆ่าบิดามารดาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยหมายถึงว่าจะนึกถึงพระพุทธเจ้าจะ มีใครมาบอกว่าพุทโธพุทโธก็เอาไม่อยู่ นะงั้นที่เขาบอกว่าตัวเนี้ยอันตรายต่อมรรคผล อันตรายต่อฌานสมาบัติอันตรายต่อภพหน้าเพราะยังไงลงอบายแน่นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำกรรมหนักอันนั้นเนี่ย ถ้าเกิดในตอนขณะที่เราจะไปแล้วมันไปเรื่อยๆเราเนี่ยในช่วงก่อนจะไป สองสาม วันหรือในช่วงก่อนจะไปชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมีแต่ เสียงดีๆเสียงสวดมนต์มีแต่ ลูกหลานที่ไม่มีเสียงร้องไห้มาทะเลาะกันให้ฟังหรือมาบ่นว่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีอารมณ์ดีๆที่จะรักษางั้นคนที่จะเข้าไปดูแลผู้ป่วย ญาติพี่น้องเราในระยะสุดท้ายเนี่ยเพียงแค่ทำใจให้สงบแผ่เมตตาสวดมนต์ไปตลอด หรือเปิดเสียงสวดมนต์นี่ง่ายที่สุดเลยใช่ไหม มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไประลึกในกุศลเก่าๆหรืออย่างน้อยๆก็ คำว่าพุทโธมันก็เป็นคำที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้มีใครมากระตุ้นหรือมาเตือนเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มี การที่จะ ระลึกถึงเรื่องเหล่านี้เพราะตอนที่มันถึงจิตสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ในอดีตที่ผุดขึ้นมาให้เราเลือกเป็นอารมณ์สุดท้ายเยอะแยะไปหมดเลยถ้าเรามีบาปเยอะมันก็จะมาผุดตรงเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนไม่ทันหรือเราเป็นคนที่ไม่เคยเปลี่ยนหรืออยู่กับใจที่มันเป็นคิดลบมีแต่เรื่องร้ายๆผุดมาแล้วเราก็ปล่อยย้ำแต่เรื่องเนี้ยเสร็จเลย นะ เราก็จะมีโอกาสที่จะให้บาป ส่งผลก่อนและทำให้เราลงไปในอบายหรือไปเป็นเดรัจฉานถ้าเราหลงหลงขาดสติอะไรเงี้ยพอเราตกไปเป็นสัตว์ในอบายหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วอุตส่าห์ทำบุญมาทั้งชีวิตไม่ได้ใช้เลยเพราะมันตามไปส่งผลไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่น่าเสียดาย เหมือนคนติดคุกเหมือนคนที่ไปอยู่ในโลกที่ไม่สามารถใช้บุญแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยรักษาใจนะถ้าเกิดเราไม่ได้ไปทำ คุรุกรรมแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมากระตุ้นเตือน แต่ด้วยอัธยาศัยของเราเนี่ยที่เราเนี่ยมีอาจินกรรมในการอยู่กับบุญอยู่ตลอดเวลา นะพยายามคิดแต่เรื่องที่เป็นกุศล ทำไปแล้วกี่ทีกี่ทีก็กลับมาคิดเป็นเจตนาที่มันเกิดข้างหลังที่เรามีแต่ความชื่นใจอยู่ตลอดเวลารักษาใจให้เป็นกุศลแล้วอย่างเช่นอาจินกรรมที่เราใส่บาตรอยู่เป็นนิจ สมาทานศีลเข้าห้องพระอยู่เป็นนิจเนี่ยพวกเนี้ย มันก็จะมาส่งผลโดยที่ว่าไม่ต้องมีใครมากระตุ้นเตือนเลยเพราะอาจินกรรมเนี่ยมันคืออัธยาศัยที่เราทำซ้ำๆๆๆเนี่ยจนกระทั่งเราอยู่กับบุญอยู่กับสิ่งที่เป็นกุศลอยู่กับการใส่บาตรทุกเช้าเอ่ยนะอยู่กับการที่เราไหว้พระสวดมนต์หรืออยู่กับการที่เราเนี่ย เปลี่ยนหรือปรับจิตของเราเนี่ยให้เป็นบุญอยู่ตลอดเวลาในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยปลอดภัย ปลอดภัยแน่ๆเราได้เสวยสุขแน่แล้วก็ชีวิตบั้นปลายของเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้วด้วยถ้าเป็นคนอย่างนั้นนะ
กรณีที่คนตายจากอุบัติเหตุแล้วตายทันทีเลยเจ้าค่ะ เขาจะไม่สามารถกำหนดจิตสุดท้ายได้ทั้งๆที่ได้ฝึกปฏิบัติธรรมมาแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการจะไปกำหนดจิตสุดท้ายเนี่ย มันยากมากจิตสุดท้ายเนี่ย นะที่จะมาเป็นเหตุให้เราเนี่ย จะไปอยู่ในภพภูมิไหน ถ้าจิตสุดท้ายนั้นเนี่ยมีอารมณ์มาปรากฏเป็นเรื่องที่ดีอย่างเห็นเจดีย์เห็นพระพุทธเจ้า เห็นการใส่บาตรเห็นการทำปฏิบัติธรรมเห็นคนนั่งสมาธิขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นต้นโพอย่างเงี้ย อันเนี้ยไปดีแน่ได้เป็นมนุษย์หรือสวรรค์ แต่ถ้าเกิดจิตสุดท้ายตอนนั้นเนี่ยมันเห็นอย่างเช่นเราเคยไปฆ่าสัตว์ไปเห็นปืนที่เราเคยยิงนะไปเห็น กิจกรรมที่เราเคยไปดักสัตว์หรือทำร้ายสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่ลงนรกอะไรต่างๆหรือเราไปทำบาปอย่างอื่นที่มันร้ายแรงกว่านั้นก็ตาม งั้นในตัวจิตสุดท้ายตัวนี้มันขึ้นอยู่กับมรณสัญญกรรมก็คือกรรมที่ทำใกล้ๆตายที่อาตมาเคยยกตัวอย่างว่า ถ้า เราอยู่ห้องนี้วันนี้แล้วออกไปเจออุบัติเหตุเนี่ย มีสิทธิ์ที่จิตสุดท้ายจะไปดีอันนี้เราบอกได้นะ แต่ถ้าเกิด เราเนี่ยเป็นคนเหมือนกับแม่ชีพระเนี่ยที่มีแต่กิจกรรมมีแต่เรื่องของทานเรื่องของศีลเรื่องของสมาธิอยู่ตลอดเวลาเป็นอาจินกรรมเนี่ยพอเขาเกิดอุบัติเหตุแม้แต่ฉับพลันเนี่ย จิตสุดท้ายของเขาก็ยังมีโอกาสที่จะได้ดีเพราะมันทั้งเป็นสัญญกรรมก็คือกรรมที่ทำเกือบใกล้แล้วแล้วก็เขาก็มีอาจินกรรมก็คือการที่ทำซ้ำซ้ำซ้ำอยู่นะอันนี้คือเหตุใหญ่งั้นเราต้องรู้กฎอันนี้ก่อนนะงั้นไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุแบบฉับพลันแบบรถชนเปี้ยงเนี่ยตอนนั้นเนี่ย เราต้องถามก่อนว่าไอ้ตอนที่เขาก่อนไปขับรถชนเนี่ยเขาทะเลาะกับใครมาหรือเปล่า <laughs> นะหรือเขาโกรธใครมาหรือเปล่าตอนนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยเขาเกิดขับรถชนเพราะว่าเขากำลังโมโหภรรยาเขากำลังแบบ เอ่อเกิดความคับแค้นใจอย่างมากเกิดความโกรธอะไรอย่างมากเนี่ยจิตดวงสุดท้ายนั้นเนี่ยเขาไปไม่ดีแน่ นึกออกไหมงั้นเราต้องวัดที่ตรงนี้งั้นเราบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยถึงแม้ว่ามันสั้นมากก็จริงแต่ถ้าเกิดเขาฝึกมาดีแล้วก็ไอ้ตอนที่เขาจะไปเนี่ยอย่างสมมติว่าเราเป็น ผู้ปฏิบัติหรือคนคนนั้นเนี่ยปฏิบัติมาดีเกือบตลอดชีวิตเลย แต่บังเอิญก่อนจะอุบัติเหตุนั้นเนี่ยเกิดหงุดหงิด เกิดโมโหเพียงแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเสร็จอีกเหมือนกัน <laughs> นะงั้นไอ้ตัวการกระทำก่อนที่จะเปลี่ยนภพภูมิตอนนั้นเนี่ยอันตรายมากงั้นเวลาที่เราจะไปดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยเราไปร้องไห้เอ่ยเราไปพูดเรื่องที่ไม่ดีให้กับญาติพี่น้องที่เรากำลังจะไปเอ่ยอะไรเงี้ยแล้วเราเนี่ยมีแต่ความเสียใจเนี่ยแล้วอย่าเข้าไปในห้องนั้นเด็ดขาดนะมีสิทธิ์ที่จะทำให้เขาไปไม่ดีได้ นั้นอันสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดถึงแม้ว่าจะมีอาจินกรรมทำมาดีแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยมันเกิดโมโหเกิดหงุดหงิดหรือเกิดตายไปเพราะว่าแรงอาฆาตพยาบาทแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยอันนี้ไม่ดีแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นคนดีมาตลอดชีวิตนะให้นึกอย่างนั้นเลยนะ